ตารางเงินเข้าผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า ได้วันไหนบางคนได้รับเงินเพิ่มยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะบุ๋มก็มาแจ้งข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐอีกเช่นเคยนะคะสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะคะกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปได้ในทุกๆวันจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสวัสดิการจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมาพบกับบุ๋มอีกเช่นเคยค่ะสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนที่สอบถามกันเข้ามานะคะเกี่ยวกับเงินเบี้ยยังชีพต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดนั้นจะได้วันไหนในเดือนกุมภาพันธ์นี้วันนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะบางกลุ่มบางคนได้รับเงินเพิ่มกันด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มดูกันที่กลุ่มแรกกันเลยนะคะกลุ่มผู้สูงอายุค่ะก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะคะเข้าบัญชีค่ะในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า นี้นะคะคือจะได้ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดอายุนะคะแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะฟังทางนี้ก่อนนะคะทีนี้ทางรัฐบาลนะคะได้ทำการเติมเงินเข้าให้สำหรับผู้สูงอายุนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะได้เพิ่มในวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนั่นเองนะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงสามสิบเมษายนนะคะบัตรไหนที่ได้สองร้อยก็ได้เพิ่มสองร้อยเป็นสี่ร้อยบัตรไหนที่ได้เพิ่มสามร้อยได้เพิ่มอีกสองร้อยเป็นห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวงเงินนี้นะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะต่อมาค่ะสำหรับผู้สูงอายุคนไหนที่อยู่ในกลุ่มพิเศษเราชนะนะคะหรือว่ากลุ่มเปราะบางได้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั้นก็จะได้รับเงินนะคะเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะคนละสองร้อยบาทนะคะสามารถรูดซื้อหรือว่าสแกนที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะวงเงินนี้นะคะทุกคนจะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะได้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็จะไม่ได้รับในส่วนของบัตรประชาชนนั่นเองนะคะคือจะไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการนะคะก็จะได้รับนะคะเดือนละแปดร้อยบาทเข้าบัญชีธนาคารนั่นเองนะคะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสำหรับผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการนั้นก็จะได้รับเพิ่มอีกนะคะคนละสองร้อยบาทเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะบัตรไหนที่ได้สองร้อยได้เพิ่มนะคะเป็นสี่ร้อยบัตรไหนได้สามร้อยเพิ่มนะคะเป็นห้าร้อยบาทค่ะและยังไม่หมดนะคะมาเด้งที่สามอีกนะคะก็จะได้เป็น เงินสดนะคะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ คนละสองร้อยบาทในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกห้านั่นเองนะคะวงเงินนี้กดออกมาใช้ได้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าผู้พิการนี้ได้รับเงินสามเด้งกันเลยทีเดียวค่ะกลุ่มต่อมานะคะเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดนั่นเองนะคะซึ่งจะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่คลอดน้องแล้วยังไม่ไปลงทะเบียนนะคะก็สามารถไปลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนใกล้บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลตำบลที่ว่าการเมืองนะคะหรือว่าพมจ.ใกล้บ้านได้เลยนะคะซึ่งทุกคนสามารถเตรียมเอกสารไปลงทะเบียนได้นะคะ ก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดเอกสารนะคะแล้วก็กรอกให้เรียบร้อยให้อสมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเซ็นให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าเด็กนั้นอยู่ในพื้นที่นี้จริงๆนะคะ แล้วก็นำไปส่งเอกสารที่พมจ.หรือว่าจุดรับลงทะเบียนใกล้บ้านได้เลยนะคะจะได้ไม่แบบเสียเวลานะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดคนไหนที่เพิ่งคลอดน้องแล้วก็อย่าลืมยื่นไปที่ประกันสังคมนะคะสำหรับแม่หรือพ่อนะคะที่ ส่งเงินสมทบกับประกันสังคมนะคะก็จะได้เพิ่มอีกเดือนละหกร้อยบาทนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบเพียงเท่านี้นะคะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะคะชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บุ๋มด้วยเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะคลิปหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาเล่าให้ฟังอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ